พ่อแม่ที่บอกว่าลูกตัวเองมีคุณภาพวันที่ตายละหมาดญะนาซะห์ให้กับตัวเองไม่ได้ สุดท้ายตอนที่จะตายอ่านยาซีนก็คือต้องให้คนอื่นมาอ่าน เรียนซัมเมอร์หมด 30,000 40,000 มาโอ้อวดแต่ลูกจบม.6 อ่านกุรอานไม่ได้ไม่รู้สึกเสียใจเลยในขณะที่ชื่นชมกับลูกตอนที่มีชีวิตแต่หลังตายลูกคนนั้นกลายเป็นลูกที่ด้อยคุณภาพไปเลยครับเพราะไม่สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของ โลกที่2โลกที่3โลกที่4ต่อไปครับ
อาบีมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับคนที่ปล่อยปละละเลยลูก คือเลี้ยงลูกแบบ เลี้ยงลูกแบบตามมีตามเกิดไปไหนตอนกลางคืนจะกลับไม่กลับก็แล้วแต่ ไม่โทรหาจะไปบ้านเพื่อน2-3 วันก็แล้วแต่
พวกนี้มี3อย่างครับที่ผิดหนึ่งก็คือพวกเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวครับนะเพราะยุ่งเรื่องตัวเองจนไม่ได้ทำหน้าที่สองนี่เป็นคนที่เนรคุณต่อ Allah เพราะไม่ได้ทำบทบาทที่ Allah กูอัมฟุซักุมวะอะฮลีกุมนารอกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮิเจ้าจงระวังไม่ให้ลูกหลานนี่ครอบครัวของเจ้านี้เข้าไฟนรกสองทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำก็ไม่ทำสามนี่เป็นพ่อที่ริดรอนสิทธิของลูกเพราะสิทธิของลูกต้องได้รับการดูแลเมื่อพ่อไม่ได้ทำหน้าที่นี่แสดงว่าพ่อได้ริดรอนสิทธิของลูกน่าจะมีปัญหาครับเป็นคดีกับอัลลอฮ์ได้ในวันอาคิเราะห์ครับเพราะฉะนั้นการละเลยนี่แต่ถ้าท่านได้ทำหน้าที่แล้วลูกจะออกมายังเป็นสิทธิของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นลูกนบีนูห์ย่อมเกเรได้เหมือนกันนะลูกของฟิรเอาที่มูซาที่อยู่กับฟิรเอาสุดท้ายเป็นคนดีก็ได้อันนั้นเป็นเรื่องสิทธิของอัลลอฮ์แต่เรากำลังพูดถึงหน้าที่ของเราคือต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่อัลลอฮ์บัญชาแต่ถ้าทำหน้าที่มามากเยอะทุ่มเทแต่ทุ่มเทผิดทางก็ผิดเช่นไม่ให้เรียนศาสนา ไม่ให้เรียนกุรอานสุดท้ายภูมิใจกับลูกพูดอังกฤษได้ตอนจบม.6 เพราะส่งเรียนซัมเมอร์หมด 30,000 40,000 มาโอ้อวดแต่ลูกจบม.6 อ่านกุรอานไม่ได้ไม่รู้สึกเสียใจเลย โรงเรียนก็เหมือนการประกาศนักเรียนของตัวเองได้โอเน็ตเต็มร้อยบ้างแต่ไม่เคยประกาศนะครับว่าโรงเรียนของตัวเองนั้นเด็กอ่านกุรอานไม่ถูกตัจวีด
อืม
เพราะนั้นมันเป็นการเขวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยรัฐบาลนี่โดยประเทศนี้นี่มันไม่ได้ครอบคลุมคำว่าคุณภาพที่ใบวังถามเมื่อกี้ เพราะนั้นตัวชี้วัดที่บอกว่าต้องสอบได้อย่างนี้มันไม่ได้มีมิติของอิบาดะห์มันไม่มีมิติของการรู้อัลกุรอานและสุดท้าย พ่อแม่ที่บอกว่าลูกตัวเองมีคุณภาพวันที่ตายละหมาดญะนาซะห์ให้กับตัวเองไม่ได้ สุดท้ายตอนที่จะตายอ่านยาซีนก็คือต้องให้คนอื่นมาอ่านเพราะลูกตัวเองไม่มีคุณภาพในขณะที่ชื่นชมกับลูกตอนที่มีชีวิตแต่หลังตายลูกคนนั้นกลายเป็นลูกที่ด้อยคุณภาพไปเลยครับเพราะไม่สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของ โลกที่2โลกที่3โลกที่4ต่อไปครับ
ไม่สามารถที่จะเป็นจาริยะห์ได้
ถูกต้องครับ
ทั้งที่ตัวเองจบปริญญาเอก
จบปริญญาเอก นะใช่แต่ปริญญาเอกไม่ได้ไปประเมินเรื่องของวิชาอัลกุรอานวิเรื่องของวะฮยูคนที่จบปริญญาเอกอาจจะค้นหา GPS เดินทางไปกรุงเทพได้แต่คนที่จบปริญญาเอกไม่รู้ศาสนาเขาจะค้นหา GPS ไปสู่สวรรค์ไม่ได้ครับเพราะ GPS ไปสู่สวรรค์มันจะอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเพราะฉะนั้นถ้าท่านนี้เก่งทุกอย่างแต่ไม่มี GPS ของชีวิตเพื่อนำไปสู่สวรรค์ท่านเป็นคนที่ด้อยคุณภาพสุดๆเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ศาสตราจารย์แต่ไม่รู้จักอัลลอฮ์แล้วไม่ได้ยึดตามศาสนาเขาเป็นคนโง่และก็เป็นคนที่ด้อยคุณภาพที่สุดในโลกนี้ครับ
อืม
ระบบที่อบีวางเนี่ยหมายถึงว่าอัลกุรอานต้องมาก่อนในการเลี้ยงลูก
ถูกต้องครับเพราะกุรอานคือทุกอย่าง กุรอานคือจุดเริ่มต้น กุรอานนี่มันเป็นเรื่องของบารอกะห์เป็นเรื่องของอะไรนะของการมีชีวิตอ่ะเพราะกุรอานนี่นอกจากตัวหนังสือที่เราอ่านเพราะแล้วยังมีเนื้อหาอยู่ในนั้นอีกมากมายเกี่ยวกับชีวิตเราครับเพราะฉะนั้นต้องปลูกฝังให้ลูกอยู่กับอัลกุรอานมากที่สุดครับคำว่าปลูกฝังลูกกับอยู่กุรอานนั้นมันมีสี่ครับไปวังหนึ่งให้รู้จักการอ่าน
อืม
สองให้จำให้มากที่สุดสามให้รู้ความหมายสี่ให้รู้เนื้อหาที่จะนำไปใช้จากอัลกุรอานครับแต่วันนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เสียดายระดับหนึ่งคนบ้านเราก็ตื่นตัวในเรื่องของฮาฟิซกุรอานแล้วแต่ว่าเมื่อจำแล้วหยุดเพียงความจำซึ่งไม่ถึงแก่นแท้ของมันนะครับเพราะฉะนั้นการจำว่าหมอให้เขียนใบสั่งยาอะไรนี้มันไม่สิ้นสุดครับต้องไปเอายามากินด้วยเพราะฉะนั้นต้องเอาเนื้อหาของอัลกุรอานมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ
อาบีมีแนวคิดยังไงที่ให้ลูกๆเรียนอัลกุรอานก่อนที่จะไปเรียนอย่างอื่น ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
ครับ คือผมเนี่ย ตั้งแต่ลูกคนแรกอะนะ ปิ้งขึ้นมารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเด็กนี่อยู่กับอัลกุรอานนี่ เด็กน่าจะมีอะไรนะมีบารอกะห์ เด็กน่าจะมีสมาธิที่ดี
อืม
เด็กน่าจะมีอะไรหลายอย่างครับในตัวอัลกุรอานก็ทดลองทำครับ ทำลูกคนแรกไม่สำเร็จครับเพราะไม่มีครูนะพอลูกคนที่สองเริ่มแล้วเริ่มจำ30 ยุสนะครับตอนนี้
อืม
ลูกคนที่สองนี่ก็จบออกมาแล้วจบแพทย์อยู่ครับในขณะนี้ก็เริ่มทำอาชีพแพทย์แล้วก็จำกุรอาน30หลังจากนั้นน้องๆก็ไปตามรูปแบบของพี่นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดแต่ว่าเราก็มีความดิ้นรนนะครับในการที่พยายามหาว่าจะทำอย่างไรแล้วก็ไปพึ่งครับเข้าไปมาเลเซียบ้างไปนู่นบ้าง
อืม
สุดท้ายก็ไปเจอที่ส่งลูกไปที่แอฟริกาใต้ นะครับแล้วก็กลับมาพอกลับมาปุ๊บพอคนโตที่จำกุรอานได้มากที่สุดคนที่โตสุดเนี่ยที่จำ30 ยุส ผมก็เลยเริ่มมีแนวคิดบอกว่าในบ้านต้องมีการท่องอัลกุรอาน
อืม
อาจารย์พุทธกรเพราะนั้นบ้านภรรยาคนแรก
ครับ
ก็จะมีคนไปเรียนกุรอานโดยลูกเป็นคนสอน12คน
อืม
บ้านหลังที่สองก็จะมีนักเรียนผู้หญิงไปเรียนกุรอาน12คน
อืม
บ้านหลังที่สามผมก็ให้นักเรียนที่จะไปเรียนแพทย์เรียนเศรษฐศาสตร์มาอยู่และก็ให้ท่องกุรอาน5 ยุส มีอยู่ประมาณ60คนในขณะนี้เพราะนั้นในบ้านหลังหนึ่งที่ผมอยู่นี่ผมจะมีอาคารเพื่อให้เด็กมาท่องกุรอานพร้อมๆกับลูกผมครับเพราะผมเชื่อว่าสังคมที่คนนี่อยากจะได้อัลกุรอานนี่จะต้องมีสังคมเพราะนั้นเราต้องสร้างสังคมนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือหลัก ในการที่เราทำนะครับทีนี้รายละเอียดลองทำมาประเด็นไหนครับ
ซึมซับอัลกุรอานตั้งแต่เล็กๆเนี่ยไปวัง
อืม
ผมว่าสุดยอดมากนะเสียงอัลกุรอานไม่ขาดเลยในบ้านแสดงว่าฮะบี
ไม่ขาดนะผมคิดว่าในรั้วบ้านของผมนี่นะจะมีกุรอานถูกอ่านอยู่ประมาณ12ชั่วโมงต่อวัน ไม่ขาดเลยเพราะเด็กนี่มันจะท่องอยู่ครับคนนี้ท่องก็เพราะนั้นเด็กนี่มันท่องอยู่แล้ว9ชั่วโมง10ชั่วโมงบางคนก็ไปท่องนอกเวลาเพราะนั้นบางทีผมกลับไป5
อย่างน้อย
ทุ่มก็ยังได้ยินเสียงกุรอานในรั้วบ้านครับซึ่งลูกผมก็อยู่ในนั้นด้วยลูกเพื่อนก็อยู่ในนั้นด้วยลูกของพรรคพวกก็มาอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ๆแล้วก็ผลสัมฤทธิ์จากสิ่งที่อาบีทำตรงนี้ผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาแล้วตอนนี้คืออะไรบ้าง
ผลสัมฤทธิ์ลูกที่ท่องกุรอานจะมีสมาธิสูงครับ นี่ข้อที่หนึ่งเลย สองลูกที่อะไรนะ ลูกที่ท่องกุรอานนี้มีความจำดีขึ้น ยกระดับ IQ ยกระดับความจำยกระดับสมาธิในการจัดจดจ่อในการหาความรู้ อันนี้สิ่งที่เราได้ นะครับเขาจะเป็นคนที่นิ่งมากกว่าคนที่ไม่จบอัลกุรอาน
อืม